อะไรวะ
อันนี้เริ่มนะ
ไปไปตามป้ายเขาเลย
อันนี้เริ่มแล้วใช่ไหม มีคนเข้ามาดู สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูที่เข้ามานะคะ วันนี้เราสภาผู้บริโภคนะคะ มายื่น หนังสือคัดค้านการประมูลให้กสทช.ชะลอการประมูลคลื่นความถี่ที่สำนักงานกสทช.นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปตรงหน้าทางที่เราจะยื่นหนังสือกันตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่สำนักงานกสทช.นะคะ วันนี้เราจะมายื่นหนังสือนะคะ เพื่อขอให้กสทช.ชะลอการประมูลคลื่นความถี่นะคะ ที่จะมีการประมูลคลื่นความถี่ในหกย่านความถี่
เชิญทางนี้เลยครับ
ที่คาด
อยู่ด้านเดียวกันครับ เจมส์ จาก
นี่เรามายื่นจาก
ครับสวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
มาเยี่ยมแป๊บนึงนะ
ครับ
มามาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับไม่สร้างความวุ่นวายไม่ต้องกังวล
สบายมาก สบายมาก ครับ
<laughs> เราเคยอยู่ที่นี่มาก่อนเราต้องแบบรู้ว่าอะไรแบบ ทำได้ไม่ทำไม่ได้
ครับ อยู่ข้างเก๋เลยครับ
กึ่งกลางไหมกึ่งกลางไหม ได้ได้ กึ่งกลางกลางไหม
พี่เก๋พี่เก๋เลื่อนตรงนี้ขึ้นมาหน่อยนะขึ้นมาหน่อย อาป้า เข้าไปอยู่ข้างหลังเลยครับ
วันนี้ บอร์ดประชุมกี่โมงนะคะ
เก้าโมงครึ่ง
อย่าอย่าให้ทับกันครับ
อย่าให้โดนท่านเดี๋ยว <laughs> มามาทางนี้ก็ได้
ไม่เป็นไร
โอเคครับ
ซื้อออกทีวี อ่าอ่าจัดให้ balance
คือจริงๆวันนี้มายื่นทุกท่านละค่ะแต่ว่าต้องขอบคุณท่านที่เป็นตัวแทนจริงๆเป็นตัวแทนทั้งท่านประธานแล้วก็ทั้งหมดละคะโอเค
ครับ เป็น ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดนะครับเราก็ไม่ถือว่า เอ๊ะตำแหน่งผมผู้ปฏิบัติงานเป็นธรรมดาแต่ไม่ใช่อันนี้ยื่นทุกคนของกสทช
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับผมก็ถือว่ารับในนามทุกคนของ
เขาดีกว่า
กสทช
ได้
ทั้งเจ็ดท่านครับ
ค่ะ ก็ขอบพระคุณท่านมากนะคะวันนี้ที่สละเวลามาพบเราแล้วก็ รับเรื่องราวจริงๆก็ในฐานะประธานอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะด้านกิจการสื่อสารโทรคมนาคมและเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วอาจจะห้อยท้ายนิดนึงว่าก็เคยทำงานที่นี่นะคะก็ปกติเนี่ยถ้ามีการประมูลคลื่นความถี่โดยเฉพาะโทรคมนาคมเราก็จะเห็นว่าโอ้เป็นเรื่องใหญ่
ใช่
แล้วก็อาจจะมีดีเบตกันกว้างขวางเป็นธรรมดาที่ในกรรมการก็อาจจะมีความเห็นเหมือนเห็นต่างเพราะที่ผ่านมาเราก็เคยถกเถียงกันเยอะตั้งแต่เพราะเราเคยมีส่วนร่วมในเรื่องของการประมูลคลื่น สามจี นะคะแล้วก็ สี่จี นั้นแล้วก็ ห้า หกจี ตอนนี้จะเป็นคลื่นหกย่านความถี่ยังท่องไม่ได้เลยว่ามีอะไรบ้างแต่รู้ว่ามีตั้งแต่กิกะเฮิรตซ์จนถึงกิกะเฮิรตซ์ ซึ่งเราคิดว่ามันค่อนข้างจะเป็นย่านใหญ่แล้วก็มันน่าจะส่งผลต่อเขาเรียกว่าภาพรวมของการจัดสรรคลื่นความถี่นะคะที่มันเป็นภารกิจหน้าที่หลักของกสทช.ตามรัฐธรรมนูญ วันนี้เรามาก็ด้วยแค่สองเหตุผลหลักก็คืออยากที่จะให้เกิด การจัดสรรคลื่นที่บนหลักการของการแข่งขันเสรีเป็นธรรมแล้วก็การคุ้มครองผู้บริโภคค่ะทีนี้วันนี้ก็ทราบข่าวว่ากรรมการกสทช.จะพิจารณาเรื่องนี้แล้วก็เหมือนจะผ่านแล้วก็ตกใจเพราะว่าเหมือนเรื่องยังค่อนข้างเงียบมากเลยแล้วก็อยากจะ ขอเวลาในการที่จะให้สังคมและผู้บริโภคเนี่ยได้ร่วม แสดงความคิดเห็นนะคะโดยเฉพาะ ตอนนี้ในกิจการโทรคมนาคมมีผู้แข่งขันน้อยรายมากๆเราก็เลย กังวลว่า เขาเรียกว่า ownership นะคะของการถือครองคลื่นความถี่ในประเทศไทยถ้าอยู่ในมือน้อยรายมันอาจจะส่งผลต่อเรื่องของไม่ใช่แค่เรื่องผู้บริโภคนะคะมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลในระยะยาวเลยค่ะท่านเพราะว่าในยุค ไอ โอ ที เนี่ยทุกอย่างทำธุรกรรมการเงินเรียนหนังสือ เสพข้อมูลข่าวสารเราต้องอยู่บนบนสตรีมมิ่งบนออนไลน์ทั้งสิ้นซึ่งหมายความว่าเราต้องทำผ่านโครงข่ายโทรคมนาคมค่ะทีเนี้ยถ้าเกิดมีน้อยรายแล้วถ้าเกิดมันติดขัดอะไรขึ้นมามันก็กระทบครึ่งประเทศเลยนะคะมันคงจะต้องมีการออกแบบการบริหารกระจายคลื่นความถี่ที่ ให้ไม่กระจุกตัวผูกขาดนะคะและที่สำคัญเราก็กังวลอนาคตของ เอ็น ที ค่ะซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของชาติซึ่งจะหมด หมดใบอนุญาตแล้วแล้วถ้าในเกณฑ์การประมูลเราก็ไม่รู้ว่า เอ็น ที จะมีสิทธิ์ลุ้นไหมยังไงแล้วเขาจะอยู่ตรงไหนเพราะอย่างน้อย เอ็น ที ก็สามารถเป็นทางเลือกเล็กๆของผู้บริโภคแล้วก็เป็นของรัฐด้วยอย่างน้อยเรารับประกันได้ว่าอุ่นใจในแง่ที่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเรายังมีแพลตฟอร์มหรือคลื่นความถี่ที่รัฐบริหารแล้วก็อาจจะบริการให้กับผู้มีรายได้น้อยหรือพื้นที่ห่างไกลเพราะว่าเอกชนน่ะถ้าพูดตรงไปตรงมาเขาก็ต้องคำนึงกำไรของเขาเป็นหลักแล้วใครจะดูแลเรื่องของประโยชน์ผู้บริโภคเพราะฉะนั้นก็ หนึ่งเราก็ห่วงทั้งเรื่องภาพรวมการกระจุกตัวคลื่นความถี่นะคะที่จะไม่นำไปสู่การแข่งขันเสรีเป็นธรรมแล้วก็ห่วงอนาคตของ เอ็น ที ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของชาติซึ่งน่าจะได้รับการ ดูแลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดประมูลพร้อมกันแล้วเขาไม่มีสิทธิ์มันก็จะลำบาก สามารถเป็นไปได้ไหมที่จะทยอยประมูลอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องแบบกระจุกเดียวเพราะมันจะดูแบบเทกระจาดไปนะคะอันนี้ยังไม่นับถึงมีข่าวว่าจะมีการ discount นะคะลดราคาขึ้นความถี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จริงไหมก็อาจจะต้องฝากให้กสทช.ชี้แจงนิดนึงว่าถ้าประมูลล็อตเดียวเทกระจาดหลายรายแล้วมันเป็น discount ด้วยเนี่ยมันจะทำให้กระทบประโยชน์ประเทศชาติไหมอย่างไรนะคะแล้วก็ประเด็นท้ายสุดก็คงเป็นเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะผู้บริโภคก็อยากจะมีหลักประกันอยู่ในเงื่อนไขการประมูลว่าไม่ว่าใครจะชนะจะต้องมีเงื่อนไขทั้งในเรื่องของการกำกับดูแลประเด็นกลไกการเข้าถึงในชนบทหรือราคาหรืออะไรเราอยากจะมีรายละเอียดตรงนี้จริงๆมันมีรายละเอียดมากมายในจดหมายอันนี้อาจจะไม่ได้เขียนทุกประเด็นแต่ว่าเรามาเพียงจะบอกว่าขอให้ท่านชะลอนิดนึงนะคะเพื่อให้รับฟังความเห็นจากภาคส่วนต่างๆอย่างรอบด้านการประมูลครั้งนี้มันจะได้มาออกมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยอาจจะไม่ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์หรือครหามากเกินไปโดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันที่หลังการควบรวมกิจการโทรคมนาคมทั้งเน็ตบ้านและเน็ตมือถือเนี่ยทำให้เรามีทางเลือกน้อยรายอยู่แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าการประมูลขึ้น หกจี เนี่ยจะนำพาสังคมไทยไปสู่อะไรค่ะนี่ก็คือเป็นความกังวลลึกๆจากใจจริงๆนะคะทั้งจากคนที่เคยทำงานที่นี่แล้วก็ตอนนี้ก็มาทำงานในหมวดผู้บริโภคก็ต้องฝากท่านด้วยค่ะว่าเท่าที่พอจะเป็นไปได้อย่างน้อยขอให้ฟังเสียงพวกเราด้วยนิดนึงค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะ
โอ้โหข้อมูลเป๊ะ
เสียงตามสายได้ยินไหมครับสวัสดีครับทดสอบครับเสียงตามสาย
โอเคขอบพระคุณนะคะเรียบร้อยอันนี้ฝากฝากไว้ฝากท่านอื่นๆด้วยได้ไหมคะ
ฉบับหนึ่งฉบับหนึ่งผมรับมาทีเดียวกับ ได้ ได้ครับได้ครับยินดียินดี
จะได้ถือว่าทุกท่านรับทราบด้วย
ยินดีเลย ยินยินดีเลยผมถือว่าเป็นตัวแทนของท่านกสทชทุกท่านทั้งเจ็ดท่าน
ขอทีครับขอที
โอ้ยินดีได้เจอกัน
ขอบคุณนะคะก็ให้มายื่นตรงนี้ไม่งั้นเหงื่อตกข้างล่างร้อน
นะ เดี๋ยว ผมผมก็หนึ่งคนผมก็เป็นผู้คุ้มครองเอ้ยผู้คุ้มครองผู้บริโภคเหมือนกันพูดถึงเน็ตเน็ตนะ
ค่ะ
บ้านบ้านผมก็เน็ตช้า
<laughs>
เฮ้ยแต่พี่อาจจะเสียน้อยพี่อาจจะเสีย
เออเออ
ราคาต่าง
เอาพี่เลือกแพ็กเกจต่ำ
อ่า
เออพี่เลือกแพ็กเกจแต่ว่าเราก็ยอมรับสภาพ
ค่ะ
ใช่ไหมเราอาจจะอยู่ในพื้นที่ สัมพาน
อ๋อโอเค
อยู่ในสวนอะไรอย่างเงี้ยจะมีบ้านสวนอยู่
ค่ะ
ก็จะนิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวต้องไปที่ไหนต่อ
ก็มาค่ะแยกย้ายไปทำงานภารกิจต่อส่วนตัวต้องไปโรงพยาบาลวันนี้หมอนัด
นะ โอ้
เป็นไงบ้างครับ
ขออนุญาตสุขภาพ
ใช่ไม่ค่อย
ดีขึ้นไหม
ครับ
สบาย
ดีขึ้นเรื่อยๆ
แต่ว่าดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าต้องต้องมอนิเตอร์ต้องอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็มีนัดต่อตรวจเลือดที่เรามาด้วยเพราะเพิ่งเกิดเหตุด้วยใช่แต่ว่าพอดีเก๋ไปตึกสมเด็จพระเทพไม่เป็นไรแต่ว่าก็กระทบเหมือนกัน
ขอทราบครับ ไฟไหม้เอ้ยเรามาไฟไหม้ ใช่ไหม ผมก็คนไข้รามา ยังนึกถึงยังคนหลายคนถามคือผมเป็นทหารนะนะเขาก็ถามว่า
แล้วถ้าเลือกนิ้วอ่ะ
เอาแล้วไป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 พระมงกุฎอะไร
อันอันนี้เหรอ
เราก็ไม่รู้เราก็ลามามาตลอดสรุปแล้วก็ลามา
อันนี้ก็เป็นสีเขียว
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออพอเราไปลามานะเราก็เหมือนบุคคลบุคคลหนึ่งนะบุคคลพลเรือนนะเราก็ไปตามคิวของเราไปเรื่อยๆ
อืมอืม
เฮ้ยผมว่า happy ดีนะไม่ต้องอะไรมากมาย
อืม อืมอืม
หลังจากเกษียณแล้วเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ระบบอย่างเงี้ยไปได้ยั่งยืน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณยังยึดติดว่าไอ้นี่ต้องไอ้นี่ต้องมีคนมานำผมไม่นั่นนะ เกษียณแล้วใครจะมานำ
อืม
ก็ต้องตัวใครตัวมันแล้วแหละก็คือใช้ระบบอย่างเงี้ยตามมาอย่างเงี้ยเป็น บุคคลบุคคลหนึ่งหรือเป็นประชาชนคนหนึ่งผมว่ายั่งยืน ไม่อะไร ไม่กวนเวลาทั้งหมดแล้วก็จะ
ได้เช่นกันค่ะฝากด้วย
อันนี้
นำ
นะคะ
ครบครบทุกท่าน
เสนอเจ็ด
ครบ
ใช่ไหม
ท่าน
นะคะ
ครบทุกท่าน
เจ็ดท่านเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับครับครับ
ท่านเนาะ
ได้ขอบคุณมากที่สละเวลามารับนะคะแล้วก็มาที่
ไม่สละเวลายินดีเตรียมตั้งแต่แปดโมง ไอ้นั่นมันบอกว่าเออเมื่อเออเดี๋ยวแปดโมงมานั่งที่สำนักงานแล้ว ท่านมาเมื่อไหร่บอกมาเลยจะรีบลงมา
ดีค่ะก็ได้ขอบคุณมากเดี๋ยวเจอ
นะ
ครับ
กันใหม่เพื่อได้มายื่นอีกเรื่อย
ได้ได้
ครับ
ๆยื่นยื่นอีกเรื่อยดีนะแสดงว่าท่านยังได้ทำงานอยู่คุณเล่น
แล้ว เฮ้ยไม่ใช่
จริงกับ
ไอ้คุณดู
แค่นี้นะครับแค่นี้นะครับ
จริงไหมอ้าว
สัญญาปีต่อปี
อ๋อ
สัญญาปีต่อปีเดี๋ยวว่ากันไป
อ๋อเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ารอบหน้ามาก็เผื่อจะได้เจอ
เนาะ
ครับ
ท่านอีก
ขอให้ได้เจอพูดถึงว่าขอให้ได้เจอ
ค่ะสบายใจค่ะ
อยากเจอใหม่อยากเจอใหม่ไม่ดี
อุ่นใจอุ่นใจเอา
ไม่เป็นไรเราเราว่าเราเจอกันแล้วเรา
ไม่
พูดคุยกันอย่างเงี้ยดีกว่าไม่ให้เจอกัน
ไม่ที่พี่เก๋นี่ค่ะ
ไม่ยืนนะมันมันมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกใช่ไหมเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยก็จะต้องถูกดำเนินกรรมวิธีโดย
ไม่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 เรามา ค่ะ
สำนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องพอดำเนินกรรมวิธีเสร็จเขาก็ต้องยื่นหนังสือที่บอร์ดแล้วบอร์ดจะต้อง
ใช่ไปตาม process ค่ะ
ดำเนินกรรมวิธีกันออกมา
ใช่ไปตาม process เราก็ต้อง
เนาะ
พี่เก๋คุยพี่เก๋คุย
จริงๆเราก็ส่งไปรษณีย์มาก็ได้แต่เราก็อยากที่จะ
เออ เนี่ยมันมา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 
เราก็อยากจะเหมือนกับว่าเราได้เราก็อยากให้สาธารณะรับรู้ด้วยแหละเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเอาจริงเพราะว่าแต่ตอนนี้ประเด็นปัญหาสังคมมันเยอะ
มามา ครับ ครับ อืม
เรื่องนี้มันก็อาจจะทำให้คนหลงลืมไปค่ะท่านแต่จริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันเป็น
ครับ
long term อ่ะ มัน
อืม
และอนาคตต่อไป ไอ โอ ที ทุกอย่างมันต้องทำบนโครงข่ายคลื่นความถี่หมดเลย
โอเค
มันเหมือนต่อไปถ้าเราไม่มีรถไฟเรามีแต่เครื่องบินอย่างเงี้ยนะคะมันจะต้องมีทางให้เดินบ้าง
ทางเลือก
ใช่ฝากด้วยสักนิดก็ยังดีถ้าพี่ทำได้นะคะท่าน
ได้ครับ ได้ครับครับ
โดยเฉพาะท่านตอบพงฝากอีโมจิ
อ่า
หน้างอนไปด้วย
หน้าหน้างอนคือ หน้างอนคืออันนี้ไม่
<laughs> มารู้จักเขาไงอืมไม่ค่อยได้เจอเขาไม่ยอมมารับจดหมาย
เอาเหรอ ไอพี่พี่ต่อโอเคมากเนี่ยพี่ต่อเนี่ยนะ พี่ต่อพงเนี่ยนะก็คือท่านไฟเกี่ยวกับผู้พิการด้อยโอกาส
ค่ะ
เสียงบรรยายแทนภาพภาพบรรยายแทนเสียงอะไรเนี่ยท่านไฟมากซิมคนพิการเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ ได้บอกได้ฝากพี่เก๋ฝากบอกไปเรื่องให้ผู้บริโภคและทุกความถี่ด้วยคราวหน้าบอกให้มารับหน่อยคิดถึง
ท่านโอ้โห ให้มารับเองให้พี่ต่อมารับเอง เอาเอาเอาเดี๋ยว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 เจอเดี๋ยวเจอพี่ต่อตอนประชุม
งั้นแต่ฝากข้อความไปไม่ได้เขียนจดหมายน้อยมาฝากอีโมจิด้วยอีโมจิท่านรู้จักไหมคะ
นะ ได้ครับ แต่เป็นตัวไอคอนอะไรสักอย่างใช่ไหม
อีโมจิหน้าอย่างเงี้ยฝากไปด้วยบอกว่า
ได้ครับได้ครับยินดีพี่ต่อ
เรื่องนี้ด้วยว่าอย่าลืมเจตนารมณ์การก่อตั้งกสทช.อันนี้ฝากให้ท่านตอบพงเป็นพิเศษเลยตั้งแต่แรกบอกว่า
ได้ครับ บอกว่าถึงพี่ต่อเป็นพิเศษ
พี่เก๋ฝากมานะฝากด้วย
ได้ ได้
แล้วก็ฝากให้กำลังใจอาจารย์พี่ลงรองด้วยผู้หญิงคนเดียว
ได้ครับ
นะคะ
นะ
ท่านท่านหนอมท่านนิดนึงร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> ฝากด้วยนะคะท่านสวัสดีค่ะ
ได้ครับยินดีครับยินดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตถ่ายรูปเจาะหน่อย
ค่ะดีค่ะ
ครับ
ถ่ายรูปผมผมต้องเข้าไปในเฟรมไหมหรือว่าไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอป้ายป้ายนี้สูงขึ้นมาเลยครับ
เดี๋ยวถ่ายกับท่านสองคนก็ได้นะถ้าท่านไม่รีบ
สวัสดีนะคะสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามานะคะวันนี้สภาผู้บริโภคมายื่นหนังสือให้ที่สำนักงานกสทช.นะคะเพื่อขอให้ ชะลอการประมูลคลื่นความถี่หก หกย่านนะคะที่ ที่มีมติให้กสทช.มีการจัดประมูลคลื่นความถี่พร้อมกันถึงหกย่าน โดยสภาผู้บริโภคมีความกังวลว่าถ้าเกิดมีการเปิด
ถ่ายภาพนิ่งนะไม่ใช่ถ่ายหนัง นานจัง
การประมูลพร้อมกันหกย่านความถี่อาจจะส่งผลกระทบส่งผลกระทบต่อการ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
แข่งขันในตลาดโทรคมนาคมนะคะเพราะว่า
แล้ว รบกวน ให้เราถ่ายเจาะ
ตอนนี้จากที่เห็นอาจจะมีผู้เข้าร่วมประมูล
ใช่ใช่คุณย้อน
ใคร
อยู่เพียงสอง
แสง
มีกล้องมือถือบ้าง
เจ้าใหญ่นะคะอาจจะทำให้เกิดการผูกขาดหวังว่า
ขอถ่ายรูปหน่อยสิไม่เจออันนี้ขอบคุณนะที่มาตอนแรกเขาจะให้เราไปอยู่ตรงนู้นเราร้อน
ให้ผู้บริโภคเนี่ยอาจจะไม่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการประมูลครั้งนี้
เราบอกขอมานี่ <laughs> เนี่ยฝากไปบอกเขาด้วยนะ <laughs> อ้าวไม่มีใครมือถือถ่ายรูปให้เขาหน่อย กล้องตัวเองอ่ะ
ถ้าใครมีความเห็นอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะหรือว่า หลังจากเอออาจจะเป็นแบบว่าช่วงแบบว่าที่มีการควบรวมไปมีใครแบบได้รับผลกระทบจาก การควบรวมบ้างไหมแล้วถ้าคิดว่าถ้าสมมติมีการปล่อยให้เกิดการประมูลความถี่หกย่านนี้พร้อมกันโดยมีผู้เข้าแข่งขันแค่สองรายอาจจะ กังวลถึงผลกระทบอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
อะไรนะ ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นไลฟ์สดนะคะ
ย้อนแสงไหม
อันนี้เดี๋ยวเราจะสอบถามทางพี่เก๋สุพิญญาเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการประมูลคลื่นความถี่ครั้งนี้นะคะ
พี่จะจำไม่ได้สิ
คิดว่าถ้าเกิดว่าหากหากปล่อยให้มีการประมูลเกิดขึ้นนะคะคิดว่าคุณภาพและก็ราคาค่าบริการที่ผู้บริโภคจะได้รับจะดีขึ้นหรือแย่ลง
ก็เป็นสถานการณ์ที่สภาพการการถือครองคลื่นความถี่ตอนนี้หลังการควบรวมมีผู้แข่งขันน้อยรายนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พอจะเดาได้ว่าใครจะเป็นผู้ได้ถือครองคลื่นความถี่ฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ย การกำกับดูแลหลังการควบรวมเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นผลเลยทีนี้ถ้าต่อไปการถือครองกระจุกตัวมากขึ้นอำนาจต่อรองผู้บริโภคก็จะยิ่งน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมผู้บริโภคเนี่ยเราเราเหมือนกับริบหรี่มากโดยที่เราไม่รู้ว่าจะมีกลไกเงื่อนไขอะไรที่จะกำกับดูแลในเรื่องของราคาหรือคุณภาพได้แต่ว่าประเด็นวันนี้มันก็อาจจะใหญ่ขึ้นกว่าเรื่องของผู้บริโภคอีกมันเป็นเรื่องของโครงสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศยุคดิจิทัลค่ะเพราะว่ามันทุกอย่างการทำธุรกรรมมันต้องผ่านการอยู่บนคลื่นความถี่อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีผู้ถือครองน้อยรายเนี่ยมันมันมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะกระทบต่อเรื่องของผลประโยชน์ประเทศชาติความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะคะหรือว่าเรื่องของการแข่งขันที่จะไม่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของ การต่อรองผู้บริโภคค่ะทั้งหมดเนี่ยเรายังไม่เห็นความชัดเจนที่กสทช.แถลงออกมาเลยในในเรื่องของประกาศการประมูลค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะขอให้ชะลอไปโดยเฉพาะที่มีข่าวลือมาว่ารอบนี้เป็นการประมูลที่ discount หนักมากนะคะจะลดราคาค่าคลื่นความถี่ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่มันไม่มีการแข่งขันในนี้กสทช.ต้องอธิบายว่าประเทศชาติเสียประโยชน์อะไรหรือเปล่านะคะแล้วก็เงื่อนไขการคุ้มครองผู้บริโภคได้เขียนอะไรที่ชัดเจนไว้ไหมเป็น commitment ให้กับผู้บริโภคมีไหมนะคะแล้วก็เรื่องของเนี่ยแหละค่ะอนาคตของ เอ็น ที การออกแบบคลื่นความถี่จะกระจายยังไงให้มันมากกว่าสองลายให้สามลายสี่ลายอย่างเงี้ยโดยเฉพาะ เอ็น ที ที่เขาจะน่าจะสู้ยากแล้วเขาก็ จะหมดใบอนุญาตเนี่ยถ้ามันไม่ได้แยกประมูลเนี่ยมันจะมีปัญหาแน่นอนเราก็รู้สึกว่ามันจะต้องมีการรื้อกระบวนการตรงนี้ให้สาธารณะร่วมถกเถียงแล้วก็ให้ภาคส่วนต่างๆได้ช่วยกันแสดงความคิดเห็นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เรียบร้อย
อันนี้เรายื่นหนังสือ
ก็นี่คือคำถามความกังวลไปตามที่หนูพี่ส่งให้นั่นแหละสามารถใส่มันได้เลยแล้วก็อยากให้กสทช.มาช่วยตอบ
ก็วันนี้เรายื่นหนังสือเสร็จแล้วนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะเดี๋ยวยังไงติดตามรายละเอียดเนื้อหา ได้ที่หน้าเพจสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะ